เปิดความเห็นซงจุงกิเกี่ยวกับการเป็นคุณพ่อ พระเอกดังซงจุงกิเผยความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับการร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบหก และข่าวการแต่งงานรวมถึงการเป็นคุณพ่อป้ายแดง วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ซงจุงกิได้ให้สัมภาษณ์และพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Hopeless ที่ได้เข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ โดยซงจุงกิกล่าวว่า มีหลายสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในปีนี้ ตื่นเต้นมากๆเกี่ยวกับคานส์ แต่ณตอนนี้โฟกัสกับลูกที่กำลังจะให้กำเนิด ต้องรีบทำงานที่คานส์ให้เสร็จเร็วๆ และจะกลับไปหาภรรยา ผมมีความสุขมากที่ได้มาคานส์และรู้สึกขอบคุณมากจริงๆ รู้สึกว่าได้รับสิทธิพิเศษบางอย่างจากข่าวพิเศษในชีวิตเมื่อเร็วๆนี้ และตอนนี้ที่นี่ผมได้มาอยู่เมืองคานส์ มันรู้สึกว่าสิ่งนี้มหัศจรรย์กำลังผ่านตัวผมไปและผมพยายามตั้งสติ ขณะเดียวกัน ซงจุงกิประกาศแต่งงานกับดาราสาวชาวอังกฤษ และเธอก็ตั้งครรภ์เมื่อเดือนมกราคมปีนี้